ข่าวเด็ดข่าวร้อนข่าวด่วนนะครับ วันนี้จาก MG นะครับ รุ่น MG Vs Hev นะครับ เป็นรุ่นเป็นรถไฮบริดของ MG นะครับ ใครที่ต้องการรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้ได้นะครับ MG Vs Hev นะครับ ราคาจาก แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลดเหลืออยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น MG ZS นะครับ
ใช่ค่ะ ในส่วนของรุ่น MG ZS นะคะ ตัวดีนะคะ จากปกติ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ก็เหลืออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของรุ่นตัว X นะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และในส่วนของรุ่นตัว V นะคะ จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ใช่ครับ ทั้งสองรุ่นนะครับจะดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ และประกันภัยชั้นหนึ่งพรบเรายังแถมให้เหมือนเดิมนะครับ รวมถึงพิเศษเป็นพรมปูพื้นจาก MG โดยเฉพาะด้วยนะครับ ผมที่เราแถมไว้ให้นะครับ อย่าลืมมาจับจองกันได้นะครับ
อย่าลืมนะคะ